สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวสำเหร่วงเวียนใหญ่ อิสรภาพสิ้นสุดที่พรานนกนะครับ เริ่มสตาร์ท ตรง ช่วง แถวแถวสำเหร่นะครับสำเหร่ก็แขวงแขวงสำเหร่นะครับ ก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ในคอนเทนต์ที่ว่าด้วยเรื่องหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ถนนเส้นกำลังมีการก่อสร้างนะครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วง ก็สมเด็จพระเจ้าตากสินนั่นแหละครับ ถนนเส้นนี้ก็ จากสำเหร่นะครับ สตาร์ทมาก็มุ่งหน้าเข้าไปสู่ วงเวียนใหญ่นะครับ ก็ตามแนวถนนเส้นนี้ก็มีการก่อสร้าง รถไฟกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูส่วนตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ค่อนข้างที่จะปิดแล้วก็เงียบ นะครับ แต่อาจจะไม่ใช่ ถึงจะหมดยุคหรือไม่หมดยุคเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับ เพราะว่า เป็นไปได้ว่ามีการก่อสร้างก็เลยทำให้ ลูกค้าหรือว่าคนที่เข้ามาใช้บริการมาติดต่อธุรกิจ อาจจะลดน้อยถอยลงแล้วก็เลยปิดไปเลย แต่ว่าแต่ก็ยังไม่แน่นะครับ เพราะวันปิดสนิท ขนาดนี้อาจจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ถนนอื่นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ ปิดแล้วก็มีการทุบสร้างตึกสูงคอนโดสูงนะครับ แต่ว่าในย่านนี้อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่เท่าที่สังเกตเนี่ย โดยเฉพาะด้านฝั่งซ้ายมือนี่ที่กำลังมุ่งหน้าเห็นชัดๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่มีร้านเปิดกันเลยนะครับ อันนี้วันปกตินะครับ ไม่ใช่หยุดเสาร์อาทิตย์ ก็ เป็นอย่างนี้แหละนะครับ แต่ถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็อาจจะ มองได้ว่าเออเป็นวันหยุดหรือเปล่า แต่ว่าตรงนี้ ไม่ใช่หยุด นี้ก็ถึงวงเวียนใหญ่นะครับ อ้อมไปเพื่อที่จะ มุ่งหน้าสู่ถนนอิสรภาพนะครับนี่ฮะ ถนน ช่วงวงเวียนใหญ่นี่ก็เหมือนกันนะครับ แอดมินก็เคยมาบ่อยๆนะครับ ช่วงก่อนๆเนี่ย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะแต่ละตึกแต่ละอาคารก็จะปิดกัน นะฮะ ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนี้แหละนะครับว่า สถานการณ์หรือว่าบรรยากาศก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดู เนี่ย อันนี้เป็นอีกถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ถนนประชาธิปกซึ่งจะมุ่งหน้าไปโน่นเลยนะครับ สะพาน พุทธหรือไม่ก็โน่นแหละปากคลองตลาดฝั่งกรุงเทพเอ่อฝั่งกรุงเทพไปเลยนะครับ แต่แอดมินจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าสู่ถนนอิสรภาพ เพื่อที่จะดูในแถวแนวทาง ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างบนถนนแถบๆนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเส้นอื่นๆ ค่อนข้างที่จะปิด กันเป็นส่วนใหญ่นะครับ <coughs> เนี่ย ก็ จะแวะตรงนี้แหละนะครับ ถนนอิสรภาพ ถนนที่ผ่านๆมานี่ก็เป็นถนนเก่าแก่เก่าแก่ทาง ของย่านฝั่งธนอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้หลังจากเลี้ยวเข้ามา สู่ถนนอิสรภาพ ถนนเส้นนี้ก็เคยมา ตอนที่เพื่อนสมัยก่อนนะมันเป็นวิทยาลัยครู ธนบุรีแล้วก็วิทยาลัยครูสม วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จ เคยมาบ้างนะครับมา เยี่ยมมาหาเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็จะปิดกันเหมือนกันนะครับตรงนี้จะเป็นย่านเก่าแก่ ของย่านฝั่งธนนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอิสรภาพ เนี่ยตรงนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีห้าง เหมือนกันนะครับห้างโลตัสอยู่ฝั่งเดียวกันกับ สถาบันราชภัฏ ธนบุรีนะครับตรงนี้ ก็ ส่วนใหญ่แอดมินก็จะพอถึงช่วงสะพานที่มันไม่ใช่ เราอยากดูนะครับเป็นพวกตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์แอดมินก็จะตัดนะครับมันก็เลยทำเวลาค่อนข้างจะน้อยนะครับสั้นๆคลิปเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันนะตรงนี้ยังอยู่บนถนน อิสรภาพอยู่นะครับดูแนวตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ก็ปิด กันเยอะนะครับเป็นไปได้นะครับว่าจะมีการ หมดยุคหรือเปล่านะครับเนี่ยอันนี้ก็สถานีรถไฟนะครับ ก็ เลยมาสถานีรถไฟก็จะมาแถวๆนะฮะวังเดิม แถวเนี่ย สโมสรทหารเรือนะฮะฝั่งขวามือนี่ก็จะมีทะลุกันไปกับถนนไอ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ รับชมกันต่อนะครับยังอยู่บนถนนอิสรภาพ ช่วงนี้ทั้งเส้นเลยนะครับถนนอิสรภาพมี การทำ ฟุตบาททางเดินทางเท้าค่อนข้างที่จะ ทำตลอดเส้นทางนะครับตรงนี้เห็นผ่านๆมาก็ยังทำกันอยู่ถ้าเสร็จก็คงจะสวยงามเลยแหละนะครับโอเคครับดูกันต่อช่วงนี้ที่เอขอที่ขอบอกนิดนึงนะครับในเรื่อง การที่ว่า ทำไมแอดมินตัด ถนนตั้งไกลทำไมเหลือน้อยเดียวเนี่ยก็คืออย่างเช่นว่าข้ามสะพานหรือไม่ก็เป็นวัด หรือเป็นปั๊มน้ำมันอะไรพวกนี้ก็จะไม่ น่าสนใจนะครับคือคือจะมาสนใจเฉพาะในเรื่อง แนวตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เท่านั้นนะครับก็เลยทำให้ เวลาสั้นนะครับก็เลย ตามที่นั้นแหละนะครับท่านผู้ชมได้ดูส่วนใหญ่ก็จะมาเน้นดูในเรื่องตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เท่านั้น เนี่ยฮะก็จะมีบ้างเปิดบ้างปิดบ้างปิดบ้างเปิดบ้างก็ถือเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ยังอยู่บนถนนอิสรภาพนะครับนี่ฮะ สองฝากฝั่ง ฝั่ง อันนี้ก็จะเลี้ยวเข้าเป็นพรานนกนะครับ ถนนก็เป็นอีกถนนเส้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ตรงนี้ถ้ามุ่งหน้านะครับก็เป็นถนนจรัญนะครับ ก็ ไม่ได้หนีกันกับเส้นอื่นๆนะครับก็มีการเปิดแล้วก็ปิดพอๆกันเส้นนี้แอดมินเคยมาตั้งแต่สมัยนานๆแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะคึกคักเลยทีเดียวแหละ ไม่ว่าจะเป็นพรานนกอิสรภาพพวกนี้ จนถึงโน้นเลยศิริราชพวกนั้นนะ ค่อนข้างที่จะ กิจการธุรกิจนี่รุ่งเรืองกันเลยแหละนะครับคึกคืนคึกคักนี่ฮะตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับพรานนก ปกติก็ ไม่เท่านี้นะครับก็คงยังไม่ก็ไม่รู้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแหละนะครับตรงนี้ อ่า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถึงเส้น ถนนพรานนกก็ไม่ได้หนีความไม่ได้เหนือความคาดหมายหรือว่าไม่ได้แตกต่างจากถนนอื่นๆที่แอดมิน ไปเลาะดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยหมดหรือยังตึกแถวหมดหรือยังหมดยุคกันหรือยังตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็ มีแววนะครับตรงนี้ครับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ สำเหร่วงเวียนใหญ่อิสรภาพและมาสิ้นสุดตรงถนน พรานนกนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ